สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะแม่ดาก็จะมา ทำกับข้าวไปวัดนะคะ ไปทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำปลาร้านะคะ ที่วันนั้นน่ะ คุณต้อม ให้ อุดหนุนน้ำปลาร้าลุงป้านะคะปลาร้านัวนะคะ ให้แม่ดาสอง สองแพ็คก็คือหนึ่งโหลนะคะหนึ่งโหลแม่ดาก็แบ่งมาไว้ที่ครัวกลางหนึ่งแพ็คนะคะ ส่งไปให้น้องนาเดียส่งไปให้ทางบ้านหนึ่งแพ็คนะคะ เอามาไว้ตำส้มตำหรือว่าทำกับข้าวไปวัดทำกับข้าวกินด้วยกันนะคะ ขอบคุณคุณต้อมนะคะ ขอให้บุญหนุนนำขอให้เจริญรุ่งเรือง นะคะ อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนนะคะ คุณต้อมนะคะ นี่ค่ะ เอามาลงมาไว้ที่ครัวกลางหนึ่งแพ็คนะคะ ตำส้มตำนะคะตำทุกวันตำเช้าตำเย็นก็อร่อยนะคะวันนี้แม่ดาก็สายแล้วเนาะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็คงจะทำอะไรไม่ทันนะคะ ลวกผักแล้วก็ไปซื้อเอาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยนะคะ ก็ไปซื้อเอานะคะ ไปเดี๋ยวตั้งหม้อก่อน ตั้งหม้อลวกผักก่อนนะ โอ้ยหม้อก็ใหญ่ไป หาหม้อที่ได้ขนาดพอดีพอดีก่อน ใหญ่ไปไหม เออหนาวหนาวจนรถสตาร์ทไม่ติดเลยนะคะ เอฟ ซี หนาวจนรถสตาร์ทไม่ติดเลย หนาวกระเด้อหนาวกระเดีย หนาวกระเดียหนาวกระเด้อ ลวกผักก็คือเกลือ ลวกผักต้องมีเกลือ วันนี้ยิ่งหนาวยิ่งเย็นนะคะ หนาวเย็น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  ก็จะล้างผักก่อนนะคะ เออ โอ้ยน้ำอุ่นดีเนี่ยล้างมันก็สะอาดนะคะอีกทีล้างมันก็ออกอยู่ ล้างสองน้ำ สามน้ำพุละเนื้อออกดีขนาดนี้เป็น ต้องล้างน้ำให้สะอาด แล้วเราก็เอาไปลวกอีกนะคะ เอฟ ซี เพี้ยอ่อนแล้วก็ตัวหนอน คือเราไม่ได้เราไม่ได้ใช้ยาเนาะ ทำให้ผักเราไม่โต อีกอันนึง ไม่ได้แล้วจะไม่ปานีแล้วดูสิ เต็มเลย ขนาดล้างยังไม่อยากออก หนึ่ง ขั้นเด็ดขาดเลย แบบไม่ปราณีเลยนะ เอ้ย ลงไปเลย ปิดฝาไว้แค่นี้แหละเรียบร้อย ตั้งหม้อข้าวไว้ก่อนนะคะ ผักลวกสุกแล้ว จับน้ำก็ดีนะน้ำอุ่นดี อ้าวนักเรียนมาแล้ว เสร็จแล้วก็จะเก็บกวาดก่อนนะคะ แท้ๆเลย นี่คืออะไร เก็บกวาดเก็บกวาด อันนี้ก็คือแตง ส่วนผักแม่ดาก็ได้แล้ว ไปเช็ดโต๊ะทาง นี้ ผลไม้ จะไปส่งนักเรียนแล้ว นักเรียนไปแล้วนะคะ เห็นรถนี้แล้ว คิดถึงลุงเนาะเพราะว่าลุงจะขับรถนี้ไปส่งนักเรียนประจำ รถตู้นะคะรถตู้แล้วก็รถกระบะปุ๊ก็จะมีหน้าที่นะคะรับส่งนักเรียนนะคะ ในช่วงที่ลุงไม่อยู่นะคะ ขวดน้ำ นี่คือจานผลไม้
ไม่หนาวเหรอดาด้า
หนาวสิจ๊ะ
ไม่หนาวเหรอ
หนาว หนาวจนแข็งหมดแล้วเนี่ย เช็ดโต๊ะเสร็จแล้วนะคะก็ จะกวาดนะคะเพื่อรอให้ข้าวมันสุกนะคะเดี๋ยวข้าวสุกถึงจะไปนะคะ ข้าวสุกถึงจะไป โอ้ย วันนี้ป้าก็จะเดินทางอีกแล้วนะคะป้าจะเดินทางไปรับแอดมินนะคะที่กกอกนะคะ แม่ดาก็เลยนึ่งข้าวไว้ให้ป้าเขากิน หรือว่ากินก่อนเดินทาง ว่าไงโกโก้ ลุงหลาน อ่าล็อกกี้กับโกโก้ จ้าเอ๋ ฮัลโหล ไปกวาดก่อนนะคะ กวาดกวาดกวาดก่อน อ่ะอันที่ตักขยะไปไหนแล้วล่ะ โอ้โหจำปีจำปาได้ผลงานนะ เอฟ ซี จำปีจำปาได้ผลงาน จับน้องหนู วันก่อนนั้นก็ได้หนึ่งตัวบักใหญ่วันนี้ก็ได้อีกหนึ่งตัวบักใหญ่เลยนี่น้องหนูนี่ มีจำปีจำปาอยู่นะหายห่วงเลยนะน้องหนูนะ โอ้ อื้อหือ หญ้าขาหลุดเป็นแถวๆเลย มันหมด มันหมดอะไรนะ เรียกว่าหมดอ่า หมดอายุ อยู่ได้ไม่นานเพราะว่า โดนฝนโดนแดดเนาะ โอ้นั่นไงหาผ้าเช็ดโต๊ะ เจอแล้วนู่นอยู่ข้างในนู่น เม็ดผักงอกหรือยังเนาะ เม็ดผักยังไม่งอกเลย
ย้อมผม นะย้อมย้อมผมแล้วก็ ย้อมผมแล้วก็แตนต่อยหลังด้วย แตนไม่ตอบลูกแตนไม่ตอบนี่แหละ เขาจะเข้าไปทำห้องในห้องน้ำ ห้องน้ำเขาเนี่ยแหละ
ที่เสือเสือที่เขาไม่ไปอ่าที่เขาไม่ไปโรงเรียนไม่ใช่หรอเขามีทางไปหรือเปล่า น้ำมูกย่อย
แตนแตนต่อยหลังเป็นอย่างนี้เลยเป็นวง
ได้สองไลค์แล้วป่ะ ฮะ สี่ไลค์แล้วเหรอ
ก็สุกพอดีเลยระยาวในยี่สิบนาที
ค่ะสุกพอดี อืม
สองไร่กำลังจะลงที่ ตั้งแต่กล้องโอ้โหอยากเรียนมากเลย
นักเลงมากเลย อืมมันมีเม็ดดำๆนี่คือเม็ดหญ้านะเนี่ย ถ้าเม็ดหญ้าไม่เป็นไรถ้าเม็ดหินโอ้โหฟันไม่ ฟันรับไม่ได้ เม็ดหญ้านิ่มอยู่มันกินได้อยู่เม็ดหญ้า
ไหนอยากผมก็เอา
ก็ลืมไง
ไปจะจับให้
ก็ให้ปลาไงเอาไปให้ใคร เนี่ยเอาไปเทแล้ว เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปวัดด้วยกันจ้าไปใส่บาตรด้วยกันจ้า
คนน้ำ
ก็เดี๋ยวเข้าไปเคยมีท่านได้เยอะอันไปเอาขาจะลุงอยู่บ้านนี่น่ะ
มาไม่ทัน
เมื่อวานนี้
เออ
เราบอกคันเยอะพักนะเราไปเอาเออ
คนละนางคนละบอกคอยอยู่
คนละนา
บอกคนละ
มันเพลงที่เราสั่งสู้จองของมัน
เราบอกคอย
ของมัน
บอกอ้อมอันนั้นเราไปที่เห็น ที่เสื้อผ้าบอก
ใช่ไหม
มีไปเอาขาจะลุงมา ไปผ่าอยู่เรือนเรือนเพื่อนนั่นน่ะเอามาไม่ได้ใบไม้บนหลังผ่าเอาสี่ขาแล้วก็มา มันก็ลุง
เราเอาเราไปเอาขาจะเรื่องกับเพื่อนเห็นขาจะเรื่องนั่นเนาะใส่คือ
เออมาลุงตาเธอ มันก็มีเอาแล้วมันซาวบาท
มันก็
มันไปบ้าน
โอ้ขาถึงมันจะ
เอาขาจะลุงมีเจ็บหัวขึ้นนี่เราทั้งไอเมื่อวานเนี่ยบ๊ายบาย บ้านเราเป็นราคาดีขึ้นเนาะ เพื่อพันเถอะ
ต้น
บ้าน
กระถินมันล่มเห็นไหม
นักเนาะ